มื้อนี้ได้ขึ้นภูพี่น้องบรรยากาศดีขนาด มานำงัว แซงเยอะ พุ่น จะเป็นโพดเนาะงัวเนาะหา รอกินแทบพูดแทบพาพุ่น บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง โอ้ยโพดโพดโพดเหือแตกเบิด นี่ แบบขึ้นไปหาหญ้า ขึ้นแล้วก็บ่ลงนอนเลยพุ่น พุ่น เส้นทาง ความสูง <coughs> ลำบากขนาด ก็แห้งละวันเกือบโบกโอ้ยลุกเนี่ย อยากกระโบกใครเด้ เออ โอ้ยเส้นทางเบิ่งติ สูงเป็นสูง โพด <laughs>
นาดเลย พ่ออาจารย์ดิตนองอาจารย์
ดิ
ใช่มือมันเสียบิด เจ้าตัดมาลัน
เออเออเออแซงทับครังไง
คุณเดือดเป็นบาตนอมันแน่อยาก
เลยทันใจดิ
ทันใจ
ต้องพูดโพดเนาะ บักแพนด้า
นี่กันนะ
<laughs> โอ้ขนาด อีมูดอกหอยเปาะดิ
อันนี้มันต้องเยอะอะไรกัน
หืม
อันบักอันบักคนด่าอันนี้
อืม โอ้ดอกเบี้ยปอทางข้างไง
เออเราเรียกภาษาที่งานที่ไม่ใช่
อืม ปอทางข้างกินเละๆเอาอะ ระวังไงซอสื่อ
ไอ้ยี่ก็นอน
เออ
เดียวสิ
โอ้ยเกือบเกือบไตอีก ก็ย้อนไอ้อึกปองดิตัดดิ อืม ผู้ คือสิหัวบักใหญ่บักใหญ่นั่น จะได้จะว่าขึ้นได้ขึ้นดี หามึงได้ก็บ่เห็น เกือบกระขาดพี่น้อง โอ้ สับผู้หน่วยหนึ่ง เมื่อยเหี้ย ขนาดเลยเหรอโตะเกอ
เฮ้ย มาเลยเลย
กี้เฮ้ย ฮักกิโซกระทั้งข้างได้เด้อ
เออ
ลำ
แขนง่ายที่ไม่ต่าง
คือแว่งไกลกรอกไงทั้งข้าง
เฮ้ย อาจารย์ลงมาสอนก็ได้ที่โยนสอ
เออ ต้องโพดตั้งเหลือดิ ฮู้ เอาหมดเลย
โอเค
นั่งเยอะแม่ ตะเด้อตะเด้อ
เฮ้ย
ตั้งโพดลืมไปหนูเนาะ
แบบอันนั้นคุณปักเตอร์
บักทักไหมวะอ่ะ
ไว้
โอ้สามตัวไงล่ะดิ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกต้น เจ็ดมันคือ
เฮ้ย
อันนี้อึ่งเลยบอลดิ
น้อย
เลยบอล
ว่า
น่ะปัดกระโตไอ้ไก่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่า นั่งแล้วเยี่ยมเลยแต่ เปิ้นไป ขนาดเลยก็ละโตะเหลือไอ้ตัว ไอ้เจ็ดตัวนะ อันนี้อึ่งเลยบอล น้อยอันกระเสาะอันนี้เนาะเฮ้ยอันเว กรองมันไรเฮ้ย
ตอนนั้นบุญให้กินกินมีจองกินเสกจองกรอก ปักตึก ไอ้อ้อยนะเจ็ดเก้าล้าน
มามาละ สาวล้าน
เก้าล้าน
หยุดหยุดหยุด มันนี่แมงแข้งตะปลอมไปเนาะ
ที่น่าก็ตามก็
คือเกย
มาบ่อัดเนาะ
เออ
ตอนสูงตอนต่ำ
ไอ้ก็จังวะ
หรือว่าบินบาสบอใช่ไหม
อืม
เอ๊ะกระเบะไอ้คำบอกอันไหน
ดปาราใครประตำ ปลอมไม่
จำแบบ จำบักตึกไปอันแบบอีอีอึ่งค่ะไอ้สกีเหรอไอ้สกีอ่ะเออเอาเอาเอาอันเกาหลาน
อ่ะ เกาหลานดิ
อืม
โอ้ยไว้แล้วไว้เตรียกเอ้ยรังเอ้ย เออ เอ้ยรังเอ้ยละ เออ แหลมเนี่ยก็พยายามเอ้ย
กัน
พูดเลย
ให้ผู้บ่โตไว้ไหน
อันคือเจ็ดอันไม่เลยบอนเวนเตนอืม
ให้ผู้
เต้นไรบักเถิกเยอะ
ไม่
อันนั้นจุตางนั่งเอ็นมาจุ
ไอ้โจมันเลยนะจะตาม
เออเงี้ยเดี๋ยวแซงต้องให้เบอร์ไว้ขนาดเด้อันนี้ตะคือซอกกัดตัวนาอำดุกเนี่ย
ง่ายง่ายจะเฮ็ดเนี่ย
เออ ยากเลยเหรอ
ไก่ก็ไปยังยะเนาะ
เออ
โกนทั้งหน้าไก่
ฮะ น้องก็ไก่แดงหันรัตนอน้องกี่ อันเอ้ยดอกเจ็ดเนี่ย เนาะเป๊ะ บ้าหรือเดระแวงเลย ระแวงเอ้ยไม่นอนเลย ฮะ
ไอ้เจ้ามันจะโกน
สาลานนี่ได้
เออ
เก้าล้าน
เออ
งามา
ใครกระตุกเยียนะ
ก็เต็มดิ
หาไอ้กระเออกระตุกเยียหักอ้อย ดู ก็จะหมดจะต้องไปตู้ละ จะไปเกาหลา
เก้าล้านนั้นไม่เบอร์สิบป้ายเลยแหละ แต่นมันไรแกัดลึเก้าล้าน ในการไงกันเจ็ด
ตอนเด็กตอนปีใหม่
โอ้เตะปริงอันแห่สุดเรียดิ
อืม
โจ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 ไปโน่นขี้ไล่เลย